สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับช่อง PebbleGreen และวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการรับ UGC Item ฟรีในเกม Roblox ส่วนไอเทมนั้นก็คือ
ส่วนไอเทมก็จะเป็นหมีน้อยนะครับ แล้วก็ถือไม้เสียบมัชเมลโล่ย่าง น่ารักมากเลย ส่วนวิธีการรับจะเป็นยังไงก็ไปรอดูกันเลยครับ
แต่ก่อนที่จะไปรับชมก็รบกวนทุกคนช่วยกันกดไลค์ แชร์ แล้วก็ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำช่องของผมด้วยครับ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปดูกันเลย
<laughs> Yeah, boy.
ขั้นแรกนะครับ ให้ทุกคนเปิด Discord และสังเกตตรงด้านล่างซ้ายนะครับ ที่เป็นรูปเข็มทิศ ให้มากดปุ่มนี้ เมื่อกดเข้ามาแล้วก็สังเกตตรงข้างบนซ้ายนะครับ สังเกตตรงข้างบนซ้ายนะครับ กดคำว่า Quest เมื่อกดตรงโหมด Quest เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราเลื่อนลงมา แล้วเราก็จะเห็น Quest ของ Roblox จะเป็นรูปหมีนะครับ ให้เรากดรับ Quest แล้วก็ให้ไปทำ Quest นะครับสำหรับโทรศัพท์ก็ให้ทำตามในรูปนะครับ ให้เราหารูปเข็มทิศอยู่ตรงด้านล่างก่อนนะครับ แล้วกดเข้าไป แล้วก็ให้ดูแถบข้างบนที่เขียนว่า Quest ก็กดตรงนี้นะครับ จากนั้นเราก็รับ Quest ได้ตามปกติเลย Quest ก็คือให้เราเล่นโหมดอะไรก็ได้ใน Roblox ครบ 15 นาทีนะครับ จะไปเล่น map ตัวเองก็ได้หรือว่าอะไรก็ได้นะครับ แต่งตัวให้ครบ 15 นาทียืนเฉยๆ เราก็จะได้ไอเทมมาแล้วนะครับ เอาล่ะ เมื่อเราเล่นจนครบ 15 นาทีแล้วก็ให้มากดรับรางวัลนะครับ กดรับรางวัลก็ตามคลิปเลย เมื่อกดรับรางวัลแล้ว Discord ก็จะให้โค้ดเรามานะครับ เราก็ Copy โค้ดนี้ไปไว้ในช่อง Redeem วิธีการ Redeem โค้ดนะครับ ให้เรามาตรงหน้า Roblox นะครับ สังเกตตรงด้านขวาบน กดตรงรูป Robux และเลือกอันที่ 3 ด้านล่างสุดนะครับ นี่เราก็จะมาอยู่หน้า Redeem จากนั้นเราก็เอาโค้ดที่เราได้มาพิมพ์ลงไป แล้วก็กด Redeem เพื่อรับไอเทมได้เลย แค่นี้นะครับ
Nice.
และเมื่อแลกเสร็จแล้วก็จะมีหน้าตาเป็นอย่างนี้ นี่น่ารักมากเลย รีบไปทำ quest แล้วก็รีบไปแลกกันนะครับ มันจะหมดวันที่ 25 นี้แล้ว สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมและติดตาม ขอบคุณทุกคนมากๆครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ